คลองนี่มันหมายแตกแล้ว
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มากินข้าวป่าครับผม หมายเก่า หว่านแหเพิ่งแล้ว มื้อนี้อาจสิบ่ได้ถ่ายตอนหว่านแหหว่านหยังให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าไอ้วันอาทิตย์คนมันหลายแล้วก็รถมันหลายนำ เลยไอ้ไปหาปลาสิมาต้ม เดี๋ยวสิมาถ่ายบรรยากาศ
หนังมัวบ่ได้แล้ว
ไอ้ตอนต้ม ตอนเฮ็ดกิน ตอนกินข้าวให้เบิ่งอยู่หมายเก่าล่ะครับผม ใต้ต้นสำสาครับผม มื้อนี้ก็พอได้ ได้ต้ม เอาพอได้กิน ประมาณสี่ห้าโตนี่แหละครับผม บ่หลาย กับทีมงานเก่าหัวเก่า กับทิศซิด ครับ ช่างเหมน มื้อนี้ลุงด่างมานำ มื้อนี้มาสี่คน เดี๋ยวจักหน่อยโทรตามลูกน้องที่สิอยู่โรงงานมากินอีกครับผม เพราะว่า
นี่นะ เออ ตัวเดียว
ที่แรกว่าสิโทรตามมาตั้งแต่ต้น ไอ้ย่านมัน ไอ้คนมันหลายครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ รถมันหลายนำ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศครับผม
เนี่ยปลานิลสองตัวกับปลาตัวนี้
นี่ครับผม
ไปเบิ่งเพิ่นหุงข้าว เบิ่งเพิ่นหุงสุกบ่น่ะ
หุงข้าวสุกบ่ล่ะเจ้าช่างเหมน
หาบ่า
พี่ โอ้ย ข้าวเต็มหม้อ เอิ้นลูกน้องเจ้ามากินเด้อ ที่เสียด บ่เมือดได้นี่
พี่ครับ เอาไม้ขี้เหล็กไปคนข้าวอะ
บ่ ไม้เกษตรอะเนาะ
บ่
ของแท้เลยเนาะ ไม้ขี้เหล็กแล้วเนาะ
นัวแล้วเว้ย
มันจังเป็นยาเนาะ นี่ครับ ปลาเอิง
ใส่โล่เลย
ใส่โล่นี่ครับผม แล้วก็อันนี้ ในอันนี้ออกมานำที่ไหนที่เสีย
นี่เด้ เขาออกมาแล้ว
นี่มีอยู่ตัวหนึ่งเด้
เขาออกแล้ว
บ่
ทางนี้น้อยออกเลย
นี่ครับ ตัวนี้น้อยสุด ที่แรกว่าแต่สิบ่ได้กิน ว่าแต่สิฟ้าวเนาะ
เอา
เบิ่ง ใส่โล่สองคน
นี่ตัวน้อยตัวใหญ่นี่
เบิ่งซ้ำ เอาขวดเทียบเด้อ
ขวดเราจะอยู่ไสวะ
เบิ่ง
มาส่งไปให้ผู้สาวเบิ่งอีกนะ
บรรยากาศครับเนี่ยครับ คลองหมายเก่า มื้อนี้ก็ตั้งแต่ประตูน้ำย่างมาพี้คือเก่าแล้วก็ มันบ่ค่อยได้ เลยขึ้นไปอีกหมายหนึ่งบ่บอกดอก ย่าน <laughs> นี่
บอกได้กันนะ
เดี๋ยวไม้แตกอีกว่ะ
เดี๋ยวไม้แตกเอง เบิ่งครับ เบิ่ง ลง ว่าแต่สิบ่ได้ <laughs> ว่าแต่สิฟ้าวเนาะ ที่สิเนาะมื้อนี้ อุตส่าห์เตรียมเครื่องเตรียมหยังมา <coughs> พี่ครับ ลุงด่างก็มามื้อนี้
เกือบได้ไปกินปลาสาแล้ว
โอ้ย เกือบจะนี่
มาทางลงนี่มันจักเทื่อหนึ่งเบิ่ง
อันนี้แหใหม่ครับ แหใหม่บ่ค่อยหมาน เฮ้ย แหเก่า อันนี้แหเก่า แหใหม่ในกระสอบบ่ค่อยหมาน
ลงเรือได้อยู่ มันมีสีตรงไหนวะ มันในโหดนะ
พวกครับ ทั้งพวกมันก็มีพวกพี่ๆ อ้ายๆ อีกคันหนึ่งเพิ่นมาแคมปิ้งคือกัน วันอาทิตย์ผ่อนคลายกันครับผมนี่ครับ เครื่องครัวเครื่องหยังเตรียมมาเหมือนเลยมื้อนี้ พวกครับ บรรยากาศ ฝั่งพุ้นสิไป ฝั่งพุ้นสิไปบางเลน ฝั่งนี้ยังเป็นเขต ฝั่งนี้เป็นเขตของไทรน้อยอยู่ครับผม ออกนี่ออกพุทธมณฑลได้ครับผม บรรยากาศแต่ต้นสำสาเย็นๆ ครับผม เบิ่งครับ บรรยากาศ พี่ครับ มื้อนี้รถสิหลายเป็นพิเศษเนี่ย เลยตอนหาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ในกระสอบมันมีอีกตัวหนึ่งในที่สิทธิ์
ครบแล้วนี่ ปลาสามตัว
เฮ้ย
นี่
บ่ เออ แม่นครบแล้ว
โอ้ย 3 โลผมได้ปลาหมดนี่
นี่ครับ ไปต้มอยู่ นี่ เดี๋ยวชวนลูกพี่ก่อน ถ่ายไปลูกพี่เบิ่ง พี่โต้ง เจ้าของโรงปั๊มอีกคนหนึ่ง พี่ เป็นไงนะที่ซื้อมานี่มัน <laughs> เกือบ
ไม้นี่เรียบร้อยแล้ว
ไม้นี่มันเป็นจังได
ฮะ มีแต่ลักมองว่ะ
นี่ตัวไปขึ้นไปเทิงๆ เนาะ
เออ ไม้ธรรมชาติมันจังซี่แหละนะ
เออ
หว่านถืกก็มีคนมาหาหลาย
นี่แหละครับ เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เพราะว่าที่แรกมันบ่ค่อยได้ปลา แล้วก็เลยหาปลากันดีกว่า รถมันหลายนะวันอาทิตย์ ก็ย่างยากระวังนำเนี่ย เออ ทุกคนสู้หานำ ข้าวก็หุงแล้วล่ะ กำนันเพิ่นหุงไว้ บรรยากาศครับผม ริมนี่ครับ กกขี้เหล็ก กกต้นสำสา บรรยากาศดีครับผม ยังเหรอลุงด่าง
ครับผม
เออ แผนกตากแหบ่เนี่ย ฝูงแหบ่เท่านี้ หลายฮูบ่ เออ สามฮู ได้กินกับแหเก่าเลย แหใหม่ที่สิทธิ์อีหยังวะที่สิทธิ์ เจ้าต้องไปเจิมของหม่องมันได้ดีๆ เจิมในสาก่อนไหนค่อยว่าเนี่ย เอาเจิมมันถืกเนาะ นี่ครับ แผนกฝูงแหก็มีหลังจากอันนี้ล่ะ อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะครับเบิ่ง ลุงด่าง นายพรานด่าง สวยจังเด้อครับ ผู้ใดอันนี้เนี่ย เออ ไปล้างตัวละ เฒ่าแก่เสร็จ
โอ้ บ่ได้เอาไอ้มะขามเปียกมา
มาขาโต้บ่
พอแล้วมาใส่ตู้
เอาก็โทรหาบักกันนี่ติล่ะ นี่ครับ
มาเบิดบ่มีแต่ใบกะเพรา
ปิ้งปลากระต๊อบ หรือปลาเข็งอย่างที่สิทธิ์ ปลาหมอยังเกาะ
หมอช้างเหยียบ
หมอช้างเหยียบครับผม ปิ้ง
หมอช้างเหยียบ หมอต้าน
เขาก็หุงเต็มหม้อเลย
โอ้ ซอสบ่ดีตัวนี้ ปลานิลตัวนี้ เอา ปลาสั้นตัวละ 5,000 เนี่ย
ตัวไหน
ปลานิลสั้นเลย
ใส่ เอาไปเลี้ยงติล่ะ
เอา โอ้ ตอกมันเห็นมันเอาไปเลี้ยงอีหลีแล้วนี่
อันนี้แวะก็แวะมาเถอะนี่
โอ้ มาเห็นปลาใส่ขี้ดิน
เอา เจ้าบอกกันดีอยู่นี่เนาะ
เอา
นี่ครับ กำนันเพิ่นลงมือเองเลยครับผม แผนกเฮ็ดมื้อนี้รอ
3-4 โลอยู่ได้เปล่านี่
นี่ครับผม ถึงเมนูเผานิลกับกระต๊อบ แล้วก็สี่ตัวนี่สิต้ม นี่ โอ้ ทีมงานก็พักผ่อนตามอัธยาศัย คนนี้แผนกต้ม แผนกหุงข้าว แม่นบ่เชฟ
อะไรว่าหนึ่งวนขึ้นไปฮอดแยกพุ่นเนาะ หม่องหัวโค้งเลย สิได้ปลานิลหลายอยู่เด้
อยากแวะปลาก็แวะไป บัดเทื่อนี้ แผนกถ่ายเขาสิได้ถ่าย
โอ้ย
เชฟมือหนึ่งเลยได้ครับนี่ ยังโสดครับ เมียบ่ทันมี
ผมรถมันมาขายหยัง ส้มบักหุ่งก็ได้ ที่นุ้ย
แม่นอยู่บ่ แม่นส้มบักหุ่งอยู่บ่ บ่แม่น
ส้มบักหุ่งดีใจอยู่
ส้มบักหุ่งบ่ครับ
เบิด เบิด
อ๋อบ่
แล้วโบกมือบายบาย
ดีครับ ครัวป่าดีอย่างไร ครัวป่าดีปานนี้คือยังโสดอยู่ว่ะ
เออ สิละ
เออ
วัยรุ่นเขาก็จังซี่ละ
นี่
ซื้อกินเอา บ่ได้จ้างคนมาด่าเด้เดี๋ยวนี้
เออ หมายบอกใส่พี่อ้ายแท้ นี่ครับ ตั้งหม้อละ โอ้ ปุ่น นานมาเนาะ ทั้งปุ่น
กูคือบ่น้ำซะอีกเนี่ย
ไป
คือป้า พ่อป้า
แต่ว่าป้าใส่มันก็เต็มหม้อเลย
ได้เหรอ โอ้ เราใส่จังหน่อยนี่ ที่จังได๋
พอแล้ว พอแล้ว
ต้มหมดอยู่บ่วะ กินหมดอยู่บ่ เฮาสี่คน
ต้มบ่หมดดอก อย่าไปต้มหมด กินบ่หมดได้น่ะ
พันหัวหน่อยเบิดเลย
พี่
ตีน้ำบ่ โอ้ แต่ดีว่าเลย
เครื่องครัวเตรียมพร้อมครับ ต้มแบบลาวๆ เลยมื้อนี้ ห้ามใส่เครื่องเต็มด้วยเว้ย เอาแบบลาวๆ แบบบ่มีหยังก็คือบ่ต้องใส่จังซี่นะ ที่สุด เอาอีกบ่ ตัวหนึ่งเนาะ
หลาย
<laughs> ว่าตอนแรกนะเฮ็ดซีวีกันอยู่
ซีวีอยู่ จำดากโบกมือบายบายว่าบ่ต้องหูเขา
<laughs> ห่วย ปลานงปลาน้อยเอาเหมือนเนาะ หลังๆ มาแต่ปล่อยมันถิ่มหมดแล้ว แต่ปลาใหญ่เนาะ เลือกกินเลย เออ กดไป เครื่องลงแล้วครับพี่น้อง หัวขิงไค ข่า ใบมะกรูด
ปรุงไปเลยให้มันนัวๆ
เออ นี่ครับ
นี่แต่เกลือ
ต้ม
อย่าไปหลงใส่ปลาแดกเด้อ มันกินปลาแดกอยู่
ต้มตัวเครื่องพอ แล้วมันกินบ่หมดสี่คนหนึ่งเว้ย เนาะ ช่างเมียน เบิ่งปลาเนื้อธรรมชาติได้ครับเห็นไหม โอ้
เห็ดปลาบางอย่างด้นไอ้ใส่ปลาแดกไปทางนี้เลยนั่งไห้ได้บัดนี้
นี่แกในของเขาอีกแล้ว
โอ้ยยังไม่
เดี๋ยวให้กินได้อยู่ของเนาะ
<laughs>
ปลาโดนแล้วเนาะ
นี่ครับ อีกตัวหนึ่งไว้ ไปเฮ็ดกินอยู่บ้าน พอได้ต้มอยู่ซ้ำนี่ กินบ่หมดดอก พูด ตอนนี้
นี่
หากขิงไข่ไอ้หากเบิดเลย ไอ้ผักชีเปียกแห้งไง อยู่บน
ไม่ใช่
ตัดใบถิ่มขายหากว่าซั่น
ว่า
แห้ง
เนี่ย บ่ต้องตำ ต้มแบบนี้บ่
พูดบ่แล้ว
พูดครับ ปลาแดกผง แหกับผงไป ยังสว่างกับผู้สาวบางคืนอยู่แล้ววะ มักคัก
แล้วตัวนี้ผักอีหยัง อยู่ลาวเขาตัวนี้
ผักชีลาว
โอ้ย บ้าแล้วเป็นผักอย่างผักชีจีน
เออ
ปลูกไว้
ปลูกไว้นี่ มันสิเกิดบ่ มันไม่เกิด มันสิเหลือบ่ ปักใกล้ๆ น้ำ ไม่ต้องใส่โคกครับ ทุบเอาเลย
อย่าไปเด็ดก้านมันออกเด้ มันแสบน้ำก้านเด้
เอาแสบน้ำก้านให้
จับหูดมันไปเลย
เดี๋ยวกินแต่ก้านเนาะ
เออ ผู้มันอยากหูดเลยมันหูด
เออ ใส่เลย ใส่เลย
เอาให้แตก
เออ ปวดเบิ่ง โอ้ พี่น้อง ปรุงแล้วได้นี่ ใส่เครื่องใส่หยังน่ะ เดี๋ยวปลาลงทีหลัง
ใส่แล้วปรุงใส่อีก
ก็ได้กินตัว แต่ว่าซักเหม็นหุงข้าวหลายแฮงไหนที่สุด <laughs> เออ พูดบรรยากาศบ้านเฮา บ่แม่นบ้านเฮาดอกว่าบ้านเพิ่น นนทบุรี บรรยากาศสไตล์บ้านเฮา ทางเพิ่นก็มาแคมปิ้งคือกัน สองคัน มื้อนี้กินข้าวป่า
เอ้า จะจับปลาแล้วจะหยิบใส่เนี่ยทางนี้
ได้แล้ว ใส่เลย
เดี๋ยวถ่านมันสิหมดก่อนเนี่ย
เออ ปลาลงมาเท่านี้
คิดว่าเพิ่นสิกินหมดนี่ ปลานิลมันตัวละโลเศษๆ นี่มันว่าโลเดียวเลยนะ
ข้อยว่าต้มตัวเดียวก็พอแล้ววะ
เต็มหม้อเลย
ช่างเมน
เออ นี่ละ พอแล้ว
เนาะ เบิ่ง โอ้ย จนเต็มหม้อ
ถ้าต้มหมดมันก็ต้องหม้อเบอร์นี้ว่ะ
เชฟเพิ่นปรุงแล้วพุ่น ผักเผือกเบิ่ง โอ้ย มันขาดส้มบ่บางอัน
ขาดส้ม ขาดส้ม
พอดีแล้วใส่เข้าไปนะ เบิ่ง ต้มแซ่บๆ ให้ได้กินแล้วพี่น้อง มาเด้อ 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 กินข้าวนำกันครับ ฮ้อนได้ช่างเมียนเจ้า เออ สุกแล้วนี่ วางลง เออ วางลงนี่ล่ะ เออ ให้มันถือขาข่อยนี่
มันบ่เคลื่อนบ่ย้าย ไม่เคลื่อน เอาโลดล่ะ
โอ้
คนเดี๋ยวก็หมอควรได้บัดนี้
โอเคครับ โอ้ แซ่บๆ ใกล้ได้กินแล้วเบิ่ง เออ
แท้เนาะ
ของแท้ ปิ้ง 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 เหลือปิ้งว่าเท่านี้ ท่านสุก ลุงด่างก็แล้วพอดี โอ้ มาเด้อครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว กินข้าวเด้อพี่น้อง เทิงปลาย่าง ตำส้มได้กับเอื้อยเพิ่น เอาไอ้ไปขอบักนาวเพิ่น ว่าหั่นเลยตักปลา ต้มปลาไปเพิ่น เพิ่นเลยให้บักฮุ่ง ตำบักฮุ่งมาว่าซั่นนี่ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เออ พูดต้มปลา กินข้าวเที่ยงนำกันครับ กินข้าวป่าครับผม โอ้ย พี่ เอ้ย บรรยากาศ
ซื้อเลย เดี๋ยวข่อยจะเอาถ้วยอยู่ มาไปทำนะ
นี่ครับ
เข้าทางเดี๋ยวคือเขา
เออ ข่อยมือกลองเนาะ นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮา
นี่ปลาเขาให้เพิ่นเบิ่งแน่น่ะ เป็นจังได๋น่ะ ปลากระต๊อบน่ะ
ซิมเบิ่ง
ปลานิลก่อนนี่ ปลากระต๊อบตัวนี้รอดแล้วเด้
รอดแล้ว
แต่ว่ามันตัวใหญ่เว้ย
เออ
ทางนี้เลยบ่อยากปล่อย มันตัวใหญ่นะ
เบิ่ง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ช่างแม่นเจ้า
โอ้ย อย่าไปกินทั้งเกล็ดเด้อ เกล็ดมันแข็งกว่าปลานิลพุ่นเด้อ ปลากระต๊อบเลย
แข็งแรงพี่น้อง
ซิด
หวานจ้วย
ซิมได้ละเจ้า ซิมต้มปลาเบิ่ง
ผมยินตำมาให้หน่อย
ต้มปลา คนหว่านซิมเบิ่ง
โอ้ย แมงวันเนี่ย
มา มันได้กินมาโลดดอก
ผมยินตำมาแล้วเด้อ มักแห้งเลย
หอม ข้าว อันนี้
ข้าวไหม้เด้
ข้าวหุงเตาถ่าน
ซิมทีละคนหว่านนะ ซิมก่อนนี่
โอ้ ให้ผู้ใดซิมก่อนเลย ให้คนคั่วปลาเพิ่น
เอา คนคั่วปลา เอา
พ่อครัวเพิ่นจะซิมให้เบิ่ง
ระวังลวกปากเด้อ
เดี๋ยวซิมน้ำก่อนพี่น้อง
เออ
บ่ให้เว้า
เป็นหยัง
แจ๋วแจ๋ว
มันฮ้อน
แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่ บรรยากาศ เออ ฝน
โอ้ย ฝนมา แซ่บ แซ่บแฮง ยอดเลย
หวานจ่วย หวานจ่วย
เฮ้ย พี่
แซ่บแซ่บ เกือบแต่บ่ได้กินได้มื้อนี้ ไอ้ผู้หุงข้าวกับเรื่องไฟหุงข้าว แม่น ไอ้ถ่าเร็วค่ะ คนมาหว่านแหท่านได้ปลาพอโตอยู่เว้ย
ภาพเท่าไหร่พอโตอยู่หุงข้าวไปถ่าหน้าเว้ย เงือดแห้ง
ไปเขาถึงเต็มหม้อย่างไปเขาเยอะเองแต่เขาต้ม
เออ ผมแดกเลยครับผม
เจ้าแหกแล้วให้มาต้มเลย
เอ้า
ฝรั่ง ฝรั่งกินข้าวป่า
ไอ้ป้งคำข้าวให้เพิ่นแหน่ลูกนะ
เออ
ป้งคำข้าวให้เพิ่นกินนำแหน่
ป้งจังได๋กินพอแห้งล่ะ
บ่ทันได้กิน
บ่
ซิมซื่อๆ เดี๋ยวนี้ต้นในหม้อน่ะตักให้เรา
นี่แนวใส่ถ้วยนี่ ถ้วยกระดาษไหม
เออ
เต็มไม่ดี
พี่เบิ่ง
เออ ถ้วยกระดาษบี นี่ มีป้ายเพิ่นนำ ซิมส้มตำมันกัน
ป้งพาข้าวก่อนมาเท่านี้
เป็นตาแซ่บแฮงเด้
เห็นปะ ปลาใหม่
ขอท่า
ขอท่าป่ะ เออ
มันหนาไปปิ้งเลยตัวนี้มันแห้ง
เอาที่ป้าอยู่ที่มันเลย
ป้งข้าวกันครับผม
บีหัว
คนอีสานบ้านเฮาก็ต้องป้งข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นกิน มาเทื่อหน้าจังซี่นี่
บีเป็นหัวเลย เออ ให้เรายกหัวเลย เออ ตักน้ำจิ้มใส่ให้เรานำเลยดีกว่า
เอา
เออ
ใส่ซิมกันเหรอเว้ย
จวดจวด
ใส่ซิมก่อน ซิมต้มปลาก่อนนี่แหละ เออเนี่ย ซิมน้ำมันก่อนเนาะ
ซิมในก็ซิมมั้ง
มา
เป่าในเด้อ
จวดพี่น้อง ดีกินเขา
อู้ นัว ตำส้มเราก็น่าว่าจะทำ
ผมจะกินคำใหญ่เด้อ ตำส้มเผ็ดอยู่เลย
บ่ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวปลานำกันพี่น้อง
ไปไหนนัวบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บครับ คนอยู่เนี่ยนะ เจ้าข้าได้กินเหล้า
ไม่ได้กินแล้วแต่อยู่ฮะ
มื้อนี้เจ้าคือบ่เอาไอ้ขวดเหล้ามาถ่ายรูปอีกล่ะ
พออยู่แล้ว
ลางซิมเบิ่ง ซิมมาให้นะเบิ่งปลาเนี่ย ต้มปลาเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้มเบิ่ง
สดจนมีเสียงแบบนั้นไหม จวกเลย
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแม่ แซ่บแม่ บ่แซ่บจังได๋ ข่อยใส่ไอ้ชูรสกับรสดีอย่างละช้อนพุ่นน่ะ
เห็นบ่อ้ายเลย ของบ่หอยบ่
โอ้ พริกหน่วยสุดยอดนะลุงแดง
หมั่งซะหน้าผีเลย
หมั่งซะหน้าผี
สวยมันจวด
ได้ใส่ปลาแดกนี่นัวกว่านี้เด้
ใส่ปลาแดกบ่ได้ คนนี้กินปลาแดกบ่ได้ จะพี่น้องเบิ่ง คนกินปลาแดกบ่ได้ เบิ่งหน้า ก็สิฮู้สาเหตุเนาะ เบิ่งใจเนี่ย แล้วไปกินอันนี้บ่ได้เนี่ย
นี่เด้ อยู่ต้นสำสาใหญ่นี่
ป้ายนี่
พูดเด้
อยู่ป้ายนี่นะ ป้ายสามแยก ฮะ หน้าบ้านอยู่ไส อยู่ประตูน้ำบ่
ขี่ขึ้นมาทางพี้บอกเล่า
ข้าม
นี่ ตลาดนี่หยังนี่
ครับพี่น้อง
บอกคนหลายๆ นี่
แซ่บครับมื้อนี้
ที่มาขับรถมาคนหลายๆ นี่
ไปวัดเต
กินข้าว
เนี่ยตลาดเนี่ย เออ คนเกี่ยวกันเลย
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน
เกี่ยวกันนะ คนนี่นะ
แมงวันก็หลาย
เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้คลิปสั้นๆ บ่ยาวปานใดดอก เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ สวัสดีครับผม เอาที่เสร็จ
เป็นไงวะ
ไปอะไรแล้ว
ครับผม สวัสดีครับผม
เออ ลุงดัง
ฝาก
เอา
ฝากติดตามคลิปหน้า
เจ้าพี่น้อง
เออ คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปอีก
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
คลิปหน้าอาจจะมีหลวงพ่อเด้อ
คลิปหน้าเถอะ
หลวงพ่อแล้วสิบ่ได้มาดอก
เออ
ไปนอกแล้ว
โอ้ สิไปเกาหลีได้ 3 เดือนแล้ว ท่านได้ไปอยู่
โอ้ ก็เห็นเรื่องอยู่น้อยพอเอ้ย จะปรับไปเยอะมันได้ไปเรื่อย
โอ้ แต่เบอร์เก่า
ว่าได้ไปอยู่
ครับผม สวัสดีครับผม
เราสิไปรบยูเครนเนี่ย